บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะ อิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านอิหมัมสุธีผลทวีนะครับที่เป็นสามีคู่กายและก็สามีคู่ใจของท่านนวลน้อยผลทวีนะครับ ท่าน support ภรรยาเกือบทุกงานนะครับที่ผมไปได้มีโอกาสไปร่วมนะครับงานไหนงานนั้นนะครับท่านจะไปเป็นคู่กายให้กับภรรยาท่านเป็นประธานในพิธีนะครับท่านสุกเกษมโยธาสมุทรนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานนี้แล้วก็จะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับคุณครูนะครับ ท่านอนันต์นะครับท่านสมาร์ทนะฮะท่านอิหมัมหลายๆท่านแล้วก็ท่านคณะกรรมการวันนี้ดีใจครับที่ ญาติผมนะฮะทีมงานมัสยิดนครนายกนะครับไปไหนก็ไปด้วยนะครับไกลยังไงก็มานะครับก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการมัสยิด นะฮะที่นครนายกนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทีมนางฟ้าทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับเป็นแฟนคลับของพี่นวลน้อยนะครับไปไหนก็ไปด้วยตลอดนะครับก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะให้บรรยากาศเป็นกันเองนะครับสบายๆเพราะว่าที่เนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมในการทำกิจกรรม นะครับอย่างเขาเรียกว่าอะไรมุ่งมั่นมากนะครับทีมงานที่เนี่ยมีสายตาในการทำงานนะครับผมได้มีโอกาสมาร่วมประชุมที่นี่นะครับแล้วก็มาทำเราเรียกว่า business development นะครับพี่น้อยครับเรามาทำกันเยอะมากนะครับคณะครูคณะกรรมการทีมงานนะครับ อาสาต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมทำงานกันเพื่องานครั้งนี้นะครับแล้วเราก็มีการเขาเรียกว่าอะไรเรียนรู้จากปีที่แล้วแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงงานครั้งนี้เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องห้องน้ำนะครับเรื่องกิจกรรมนะฮะเรื่องร้านค้านะเกือบทุกเรื่องเลยนะครับที่มันจะเป็นจุดบกพร่องของปีที่แล้วเนี่ยเราก็เอางานของปีที่แล้วมานั่งวิเคราะห์กันแล้วก็จะปรับปรุงนะครับงานวันนี้เนี่ยฮะเราจะ จริงๆปีที่แล้วเนี่ยได้เงินทั้งหมดในการจัดงานประมาณ 600,000 บาทปีนี้นะฮะเราจะจัดให้ได้ประมาณถึง ตั้งใจ 800,000 นะครับแต่จริงๆลึกๆแล้วเนี่ยผมนอนขอดุอานะครับอยากจะให้การจัดงานครั้งนี้นะครับได้มีเงินเข้ามาให้กับ มูลนิธิธรรมานุสรณ์เนี่ยถึง1 ล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เกริ่นๆให้พี่น้องในวันนี้ได้รับทราบนะครับก็ขออนุญาตเข้าภาคพิธีการนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเรียน ท่านนวลน้อยนะครับผลทวีนะครับ ซึ่งเป็นผู้อดีตผู้พิพากษานะครับอาวุโส นะในศาลฎีกานะครับประธานพิธีที่เคารพนะครับ การจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็มีหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมูลนิธิที่เนี่ยนะฮะมีเดิมเนี่ยมีที่อยู่10ไร่ นะครับก็ตระกูลมานวงศ์นะครับเป็นผู้ที่ได้ซื้อที่ดินแห่งนี้มานะครับช่วงแรกก็ซื้อมาราคาไม่แพงแล้วก็ซื้อเพิ่มมาอีก10ไร่เป็นที่ภายใต้มูลนิธิเนี่ยมีประมาณทั้งหมด20ไร่ นะครับแล้วก็ได้จัดให้เป็นที่วากัฟให้กับคนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับได้มาอยู่ที่นี่นะเป็นที่ที่ให้ความเขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นไม้ต้นใหญ่นะครับให้กับคนที่เดือดร้อนเนี่ยแล้วเราก็เก็บค่าเช่าเดือนละ 20,000 บาท200 บาทต่อครอบครัวนะครับแล้วก็รายได้ทั้งหมดจากการเก็บค่าเช่าเนี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก 30,000 นะครับเงิน 30,000 เนี่ยเราไปทำอะไรบ้างเงิน 30,000 เนี่ยเราเอาไปให้กับคุณครูนะครับเรามีสอนภาคศาสนาฟัดดูอีนนะครับตั้งแต่4 โมงเย็น6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะฮะแล้วเราก็มีการสอนภาคสามัญนะฮะตั้งแต่8 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นนะฮะการสอนฟัดดูอีนเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้รับเงินจากที่ไหนนะเป็นการ รับเงินจากวากัฟแล้วก็ตระกูลมันวงแล้วก็เครือข่ายทั้งหมดก็นำเงินมาให้กับคุณครู นะฮะประมาณเดือนละ 30,000 บาทนะส่วนโรงเรียนสามัญเนี่ยก็ได้รับการอนุเคราะห์จาก ราชการเข้ามาช่วยนะครับอันนี้ก็เป็น ประวัติคร่าวๆนะครับของมูลนิธิธรรมานุสรณ์นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเราจะนำเงินไปทำรายได้นะฮะไม่เกี่ยวกับการศึกษานะฮะจ่ายค่าเทอมพัฒนาโรงเรียนและในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราจะเป็นทำอาคารนะสอนทั้งศาสนาและก็สอนทั้งสามัญนะคะเพื่อให้เด็กเยาวชนที่อยู่ในแอเรียนี้บริเวณนี้นะฮะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะพัฒนานะฮะ เขาเรียกว่าอะไรศาสนาแล้วก็ทั้งทางโลกและทางดุนยานะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์สำคัญหลักๆในการจัดงานครั้งนี้นะครับผมในฐานะประธานจัดงานนะฮะใครขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับหลายท่านบริจาคร้านอาหารหลายท่านบริจาคเป็นเงินหลายๆท่านเนี่ยบริจาคเป็นขนมนะฮะมากินกับน้ำชาเพราะว่าเรามีทั้งน้ำชาแล้วก็ออกร้านนะคะ ทุกท่านเลยนะครับอปพลนะฮะหลายส่วนนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสภาของคุรุสภานะฮะไม่ใช่ฮะของคุรุสัมพันธ์นะฮะก็มามีส่วนเกี่ยวข้องกับงานครั้งนี้นะฮะก็เป็นสิ่งที่เราปลาบปลื้มนะฮะแล้วก็ดีใจมากนะครับที่หลายๆภาคส่วนเข้ามามีส่วนในการที่จะมาช่วยเหลือในการที่จะให้มูลนิธิธรรมานุสรณ์เนี่ยครับ ได้บรรลุเป้าหมายนะฮะแล้วก็ทำให้รายได้เนี่ยนะมีมูลค่าวันนี้นะฮะรายรับให้ถึง1 ล้านได้นะฮะกิจกรรมข้างๆเนี่ยเรามีเยอะแยะนะฮะปีที่แล้วเราก่อนหน้านี้เราก็ไม่มีบ้านบอลนะฮะปีนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนเด็กนะเราก็คุยกันว่าเราอยากจะให้เด็กๆมีความสุขนะเราก็เอาบ้านบอลมาเอากิจกรรมเด็กๆมาเด็กๆจะได้รู้สึกว่าโรงเรียนของเขาเนี่ยนะฮะเป็นสิ่งที่อยู่ได้ทั้งวันนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเพิ่มอะไรเข้ามาจากปีที่แล้วเยอะนะก็ต้องขอขอบคุณนะผมเนี่ยต้องขอขอบคุณดร.อิสฮากนะฮะซึ่งเป็นผู้ใหญ่ของที่เนี่ยเราประชุมกันเกือบ100 คนนะฮะแล้วเราก็ทุกท่านก็ตอนแรกเนี่ยมีร้านค้าประมาณแค่30 ล้านเราบอกว่าถ้าเรามีร้านค้า30 ล้านเนี่ยตกล้านละหมื่นเราก็ได้ 3-4 แสนทำยังไงเราจะได้เป้าถึง1 ล้านใช่ไหมเราก็คุยกันก็เพิ่มร้านครั้งนี้เนี่ยมีร้านค้าถึงเกือบ50 ล้านนะก็ได้ประมาณ 6-7 แสนนะแล้วก็มีกินน้ำชาแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆนะจากค่าเช่าที่เป็นร้านค้าเช่าก็ดีจากค่าเช่าที่เป็นกิจกรรมที่เราเพิ่มเติมมาก็ดีนะอันนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาจากปีก่อนๆนะผมในนามของประธานจัดงานเนี่ยขอขอบคุณนะคุณครูนะครับผู้ปกครองนะครับแล้วก็คณะกรรมการจัดการทุกท่านนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการทำงานครั้งนี้ให้บรรลุเป็นตามวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็ถ้ามีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องหรือมีอะไรที่ทำให้ท่านไม่สบายใจนะครับผมในนามของประธานจัดงานก็ขอมาณโอกาสนี้นะครับแล้วก็ถึงวาระแล้วครับที่พี่น้อยนะครับที่ผมเคารพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับผมมีโอกาสแค่จูงมือพี่น้อยขึ้นมาเป็นพิธีจัดงานก็ดีนะฮะแต่วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมในการเป็นประธานจัดงานแล้วก็ร่วมกับพี่นวลน้อยนะครับวันนี้ครั้งแรกก็เป็นสิ่งที่ผมยินดีมากแล้วก็ขออนุญาตชื่นชมนะครับครอบครัวผลทวีนะครับที่ทำงานให้กับสังคมอย่างไม่หยุดยั้งแล้วก็ขอร้องนะครับตอบแทนพวกเราทุกคนนะครับในดุนยาที่สวยงามแล้วก็ในอาคิเราะห์ที่นะฮะ เขาเรียกอะไรเป็นบ้านพักที่เราอยู่อย่างถาวรตลอดกาลนะครับให้กับสวรรค์ให้กับพวกเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวันนี้ทุกท่านครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมครับเชิญพี่อาจารย์น้อยครับ